สวัสดีนะักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับในวันนี้ก็กลับมาพบกับครูประธานนินทศวิหรือว่าครูตาเช่นเดิมนะครับในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับในวันนี้เนี่ยครูจะมาสอนเรื่องไตรยางและการผ่นวรรณยุ์ซึ่งไตรยางเนี่ยมีความสําคัญอย่างยิ่งในการผ่านวรรณยุต์นะครับก่อนอื่นเลยเราจะต้องไปทบทวนกันว่าไตรยางนั้นคืออะไร ตรยางคือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง44ตัวออกเป็น3ส่วนซึ่งเราจะเรียกว่าอักษร3หมู่โดยอักษร3ามหมู่นั้นประกอบด้วย1อักษรสูง2อักษรกลางและ3อักษรต่ำครับอักษรสูงนั้นสามารถแบ่งได้เป็น11ตัวนะครับหลักการท่องจำง่ายๆคือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวดก็จะมีพยัญชนะ ผอพึ่งฝอฝาถอถุงขอไข่สอเสือหอหีบชอชิงสอสาลาสอฤาษีถอฐานและขอขวดครับต่อไปเป็นอักษรกลางนะครับมี9ตัวหลักการท่องจำคือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอันนี้น่ากลัวมากนะครับก็จะมีพยัญชนะกไก่จอจานดอเด็กตอเต่าดอชดาตอปะตัก บใบไ,ไม้ปอปลาและออ่ะครับส่วนอักษรต่ำเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับคืออักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่อักษรต่ำเดี่ยวคืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูงมีจำนวน10ตัวนะครับหลักการท่องจำคืองูใหญ่นอนอยู่ณนะริมวัดโมลีโลก นะครับพยัญชนะมีดังนี้งองูยอหญิงนอหนูยอยักษ์นอเนนรอเรือวอแหวนมอม้าลอจุลาและลลิงครับส่วนอักษรต่ำคู่นั้นก็คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูงมีทั้งหมด14ตัวครับหลักการท่องจำคือพ่อขาฟันทองซื้อช้างห่อคำว่าพ่อมีพอพานกับพอสัเภา นะครับอักษรที่มีเสียงคู่กันก็คือผอพึ่งคำว่าค้ามีคอควายคอคนคอระคังอักษรที่มีเสียงคู่ก็คือขอไข่คำว่าฟันก็คือฝอฟันอักษรที่มีเสียงคู่ก็คือฝอฝาคำว่าทองก็มีทอทหาทรทอมนโททอผู้เท่าและทอทงอักษรที่มีเสียงคู่ก็คือถอถุงคำว่าซื้อ มีสอโซอักษรที่มีเสียงคู่ก็คือสอเสือสอสาลาและสอฤศีคำว่าช้างก็มีชอช้างและชอเชออักษรที่มีเสียงคู่ก็คือชอชิงและคำว่าหออักษรที่เป็นเสียงคู่ก็คือหอหีบครับเรามาดูการผันวรรณยุกต์ของแต่ละอักษรนะครับก่อนอื่นเราจะต้องทบทวนวรรณยุกต์ก่อนว่า วรรณยุกนั้นมีอยู่4รูปและมีอยู่5เสียงคือสามัญเอกโทรตรีและจัตาวานะครับการผ่านวรรณยุกต์ของอักษรสูงนั้นในที่นี้ครูจะแบ่งออกเป็น2องชนิดนะครับคือคำเป็นและคำตายคำเป็นนั้นก็คือคำที่ประสมด้วยสระเสียงยาวและสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กลแม่กลม แม่เกยแม่เกลและแม่กงรวมถึงแม่กอกาด้วยครับคำตายนั้นก็คือคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นและสะกดด้วยมาตราแม่กกแม่กบและแม่กดครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างนะครับของคำเป็นก่อนขาข้าขาขาข้าขา,ขา,ขาและคำตายของอักษรสูงนะครับ ค่ะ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 ต่อไปการผันวรรณยุกต์ของอักษรกลางนะครับซึ่งครูแบ่งออกเป็นสองชนิดเหมือนกันนะครับโดยอักษรกลางของคำเป็นเนี่ยเราจะสามารถผันได้ทั้งห้าเสียงทั้งสามัญเอกโทรตรีและจัตาวาเลยส่วนคำตายเราจะสามารถผันได้แค่สี่เสียงไม่สามารถผ่นเสียงสามัญได้ เรามาดูนะครับคำเป็นกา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 ส่วนคำตายกะกากะกะต่อไปครับการผันวรรณยุกต์ของอักษรต่ำครูแบ่งออกเป็น3ชนิดนะครับคือคำเป็นคำตายสะระเสียงสั้นและคำตายสะระเสียงยาวนะครับคำเป็นนะครับผันตามครูนะ ค่าค่าค้าค่าค่าค้าคำตายสระเสียงสั้นนะครับค่าค้าค่าค้าคำตายสระเสียงยาวคาาคาาค่าคาานะครับนักเรียนสังเกตนะครับคำที่ครูขีดเอาไว้ไม่สามารถที่จะผ่านเสียงวรรณยุกต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่ครูได้สอนไปในเรื่องไตรยางและการผันวรรณยุกนั้นให้นักเรียนกลับไปทบทวนให้ดีนะครับรวมถึงในปัจจุบันนะครับที่ว่านักเรียนทราบกันอยู่ว่าอยู่ในสถานการณ์โควิด1 9นะครับก็ขอให้นักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพของตนเองนะครับมันล้างมือนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือดูแลตัวเองนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับสวัสดีครับ